หลังจากอัปเดต iOS 15 แล้วใครเจอปัญหาข้อความแจ้งเตือนของแอป Messenger ที่มีคนแชทมาแล้วไม่แสดงเนี่ย คลิปนี้ล่ะครับ ผมจะมาบอกวิธีแก้กัน ปกติใครแชทมาแม้หน้าจอจะล็อกอยู่ก็จะต้องแสดงใช่ไหม แต่ทำไมอัปเดต iOS 15 แล้วมันไม่เตือนกันนะ แก้ง่ายๆ ไปดูกัน อย่างแรกให้เพื่อนๆไปที่แอปการตั้งค่าก่อนเลยนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาแตะหาแอป Messenger ต่อมาก็ให้ไปเปิดอนุญาตการแจ้งเตือนทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ต้องแตะแสดงตัวอย่างด้วยนะ แตะไปทำไมล่ะ ก็ให้เราไปเลื่อนเปิดตลอดเวลาเลยนะ เพราะถ้าเป็นค่าเริ่มต้นเนี่ย เขาจะเซตไว้เมื่อได้ล็อกทำให้เราไม่เห็นข้อความในหน้าจอล็อกนะครับ เท่านี้เองไม่ยากเลยใช่ไหม ตานี้ใครแชทมาส่งข้อความมาก็จะขึ้นแล้วแก้ไม่ยาก ถ้าใครทำแล้วยังไม่ได้เนี่ย แนะนำลองรีสตาร์ทเครื่องใหม่ แล้วก็อัปเดตแอป Messenger เป็นปัจจุบัน หรือถ้ายังไม่ได้อีกเนี่ย เราก็ต้องรอทางแอปเนี่ย อัปเดตเวอร์ชันใหม่ รอการแก้ไขจากเวอร์ชันถัดไปนะครับ หากใครต้องการอัปเดต iOS 15 เนี่ย ก็ให้ไปอัปได้ที่ซอฟต์แวร์อัปเดตบนอุปกรณ์ของคุณเลย หรือจะผ่าน PC Mac ด้วยโปรแกรม iTunes ก็ได้นะ หากเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์สนับสนุนพวกเราด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Subscribe ให้ memologic ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆแบบนี้ออกมา ส่วนคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ แค่คิดชีวิตก็เปลี่ยนแล้ว